คือทุกคนครับวันนี้พี่ไม่ได้มีแอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรได้ข่าวว่าแปดริ้วเนี่ยห้าวจริงๆเลยว่ะแปดริ้วแม่งไปล่อรถแข่งเลยว่ะเฟิร์สถามว่ากลัวหรือเปล่า
รถเขาเสร็จแล้วเหรอพี่ กลัวไหม
กลัว บ้านเราเนี่ย
ครับ
เน้นรถอะไรเป็นส่วนหลักวะ
เวฟเวฟเวฟไหมจ๊ะ
เออ นี่ครับฝั่งนี้ก็สี่คันเวฟนู่นก็เวฟแล้วกูถามว่าเก๋าขนาดไหนจะมาย้ำกับเวฟสจ
เวฟเวฟ เออ
กูฝากถึงเสี่ยยูแปดริ้วหน่อยกับเต้าหู้แปดริ้วอะนะ
อ่า
กูไม่เคยกลัวหรอกรถแรงๆอ่ะ
มา
กูกลัวเสียไม่ใจขับไว้เหี้ย โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายโดยรวมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว เอ้ยพูดดิ
อ๋อ อินฟินิตี้แบงค์ ครับผม
เลยสจนวันนะครับคือทุกคนครับวันนี้พี่ไม่ได้มีแอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรได้ข่าวว่าแปดริ้วเนี่ยห้าวจริงๆเลยว่ะแปดริ้วแม่งไปล่อรถแข่งเลยไอ้เฟิร์สเออไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนะครับแปดริ้วล่อรถแข่งช่างหยิกมาเลยนะครับก็เป็นรถคันขาวผมก็แบบว่าไม่ได้แอคหรอกผมถามว่ากลัวหรือเปล่า
รถเขาเสร็จแล้วเหรอพี่ กลัวไหม
กลัว ไอ้เหี้ยถามว่าจะสู้ได้หรือเปล่าไอ้เฟรม
คนอย่างเราอะนะ
สู้ได้ไหม
ทำไม
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแม่ง วิ่งสองร้อยกีใครไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยรถสองวาล์วพ่อวิ่งร้อยเก้าสิบกว่าไอ้เหี้ยเรายังวิ่งไล่อยู่ร้อยแปดสิบกว่าอะไรไม่เป็นไรครับคุณดูเรามีใจเราไม่เคยกลัวไม่เคยหวั่นอะไรอยู่แล้วนะครับผมประมาณนั้นพี่ถามเองว่า
ไหว
ครับ
บ้านเราเนี่ย
ครับ
เน้นรถอะไรเป็นส่วนหลักวะ
รถมอไซค์พี่
ไอ้เหี้ยมอไซค์รุ่นอะไร
<laughs> เวฟเวฟเวฟไหมจ๊ะ
เออ นี่ครับฝั่งนี้ก็สี่คันเวฟ
อันนี้เวฟนะที่เห็นเห็นเนี่ยเป็นโครงเวฟหมดเลยนะ
เวฟหมดเลยนะครับอันนี้อันนี้เวฟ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 นู่นก็เวฟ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 แล้วกูถามว่า
เวฟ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  เวฟเวฟเวฟ ว่า
เก๋าขนาดไหนจะมาย้ำกับเวฟสจ
เออ
ก็ถ้าเรื่องเวฟผมก็โป่งพอสมควรแต่คงจะไม่โป่งเท่าช่างหยิก
โอ้โหอันนั้นแข่งไง
แต่ไม่คืออันนั้นเขาเป็นช่างเราเป็นแค่เด็กกระโปรงหัดทำรถ
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นจะไปวัดกับช่างวัดไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมไม่รู้หรอกว่ารถจะแรงขนาดไหนถ้าเป็นพี่ยูขับก็อาจจะไก่ก็ได้
นั่นไหม
เอางี้ครับคือวันนี้พี่บางพามาดูคันนี้ครับคันนี้เดิมทีเนี่ยเป็นรถของน้องอั๋นซูเปอร์ซิ่งถูกไหม
อ่า แล้วตอน
พ่อก็ยังใช้ของซูเปอร์ซิ่งอยู่แล้วคันนี้ดูดิสายไฟกองเต็มพื้นเลยนะครับเราได้ทำการแปลงเป็นระบบหัวฉีดจากคาบูสู่หัวฉีดมีอะไรบ้างอันดับแรกก็เคยรีวิวไปแล้วมีชุดไฟมีปั๊มตรงปั๊มติ๊กอะไรแล้วก็นี่ครับอันนี้คือฝั่งหัวนกกระจงกระจอกงี้เซ็นเซอร์ข้างเสื้อเราไม่ใช้เราอุดทิ้ง
อ่า ไหน อ่า อ่า อุ้ยอุดเลย
อ่าแล้วก็เซ็นเซอร์ฝั่งด้านนี้เซ็นเซอร์ข้างเสื้อก็ไม่ใช้อุดทิ้งนี่เห็นไหมสายนี้เราไม่ได้ใช้เลยใช่เพราะเราควบคุมด้วยกล่อง เอ พี ไอ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
โด
นี่เอ้ย
Okay.
เฮ้ย
แม่งรุ่นนี้รุ่นฟักไอ้แสบ
รุ่น <laughs> รุ่นควักเอามือล้วง
รุ่นฟักอ่ะนี่ครับเห็นไหมอันนี้คือระบบปั๊มติ๊กหัวฉีดเป็นกล่อง เอ พี ไอ แล้วก็แต่ก่อนเดิมทีคันนี้เราต้องอ่านเป็นระบบสตาร์ทเท้าแต่ว่าเราเอาออกไปแล้วนี่เราอุดไปแล้ว
ตอนนี้ อุดแล้วด้วยโอ้ my god
ถามว่าอุดทำไมอุดเพราะว่าเราใช้สตาร์ทมือ
อ่า
ก็คือแบบเวลาขี่ขี่อยู่ปั๊บเนี่ยรถคุณดับกลางไฟแดงหน้าหลาเลยนะสตาร์ทไม่ทันใช่ไหมเฟิร์สดับกลางไฟแดงหกจะค่าทำไงวะ
ทางที่ดีนะ
อ่า
คือทางลาดยาง
ทางที่เฮ้ยทางลาดยางไอ้เหี้ย
อะไร
เห็นให้ไวนะครับว่าตอนนี้ก็มาดูเครื่องก็สมบูรณ์แล้วเป็นเรือนสองร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็เครื่องประกอบไปไม่มีอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็ชุดสายไฟเดินระบบด้วย
เห็น
First Survey นะครับเพราะว่าผมทำไม่เป็นนะครับคือจริงๆเราก็ทำได้แหละแต่ว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลยเหมาไอ้ตัวเฟิร์สเลยจ้างไปประมาณ ห้าแสนน่ะคือแบบว่าเฟิร์สลงมาที่ ห้าแสน ให้คนละ สองแสนห้าหมื่น แล้วกันไก่หน่อยแบ่งคนละครึ่ง
เย้
เออก็เลยส่งตัวพี่เฟิร์สลงมาทำล่าสุดสายไฟไม่ใส่สักเส้นเลยครับถอดทิ้งหมด
ขอทิ้งมาเลยปัก
เกะกะมันบอกว่าหนักรถพี่ไล่เบาไล่เบายันเสาไฟเอ้ยสายไฟ
อือหือเอ้ยสายไฟ
แล้วก็นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมส่วนลูกสูบที่เราใช้นะครับเราปกติคนอื่นจะใส่ในเครื่อง
อืม
เราวางไว้นอกเครื่อง
เจสบลูทูธเหรอ
เนี่ยไว้ตรงนี้
โอ้ my god
ลูกสูบเอาไว้ที่ใต้คาน
เอ้ย
มันจะแรง
แรง
พูดเล่นเอาไว้ตั้งรถนะครับก็คันนี้เป็นสเต็ปหกหกชักห้าข้อมูลก็คือตอนนี้ข้อมูลนะครับข้อมูลของรถคือผมขอบอกก่อนว่าบางอย่างอันไหนที่สึกหรอมาแล้วผมก็เปลี่ยนอันไหนที่ยังใช้ได้ผมก็ใช้นะครับข้อเหวี่ยงตอนนี้เป็นข้อเหวี่ยงของช่างโตยแต่เรามาอัดก้านเปลี่ยนใหม่เพราะว่าก้านอันเก่ามันเป็นก้านแท้ไม่มีชิมข้างแล้วทีนี้ก้านมันเบียดข้างๆลายมาหมดเลยแล้วก็เลยเปลี่ยนก้านใหม่เป็น
และเออ
จี ที โอ Tenki เรียบร้อยแล้วมีแผ่นชิมแล้วก็ลูกสูบเป็นลูกสูบ แอส เค ขนาดหกหกนะครับทำใหม่นะครับเพราะเดิมทีลูกแตกมาแล้วก็ฝาสูบเป็นฝาหัวฉีดเลยตรงรุ่นเลยเราทำใหม่ขนาดว่าเป็น
ทำไม
ไอ ดี สามสาม ไอเสียยี่สิบแปดนะครับตอนนี้เพราะมันเป็นรถโลเราทำโป่งมากไม่ดีนะครับท้ายไม่มีนะครับแล้วก็เรือนลิ้นเร่งอะไรคอลงคอลีดหัวฉีดอะไรประมาณนี้ครบนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วเองว่ารถคันนี้จะติดเครื่องได้หรือเปล่าจะติดง่ายไหม
ผมว่าเอาไปสักสองชึ่มมั้ง
เอ้ย
ผมว่าสามชึ่ม
เอ้ย
สิบ
สิบชึ่งไอ้หน่อยกี่ชึ่งวะ
โห ว่าไม่ติด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หน่อยแม่งโคตรแอคเลย
เออหนักหนักกว่าเพื่อนเลย
พี่ว่าสตาร์ทชึกติดเลย
ชื่อเลยเหรอไหน
เอ็งเชื่อพี่ไหม
ไหนลองก่อนเอา
แบบ
วิกกี้น้องหนึ่งขวดคืนนี้
วิกกี้น้องหนึ่งขวดคืนนี้ถ้ากูแห้งทึ่มเลยคือได้เลยนะ
นี่กินคนเดียวเลยสี่ขวดอะ
หนึ่งสองสาม แถวบ้านเล็กชึ่งเดียวติดไหม
ทีเดียวก็ได้
ดับใหม่ติดใหม่พอมันดับแล้วติดเครื่องง่ายหรือเปล่าฟังนะ อ้าวไม่ติดแล้วเฮียอ๋อยังไม่ได้กด
โอ้โห โอ้โห
ติดง่ายหรือเปล่า
ง่ายจัด
เบิ้ลได้ไหม
เริ่มได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ รายการ
เองว่ารถมันสมบูรณ์ป่ะวะ
สมบูรณ์แหละสตาร์ทติดง่ายขนาดนี้
คือผมบอกเลยนะครับ ทุกคนคนที่ทำรถแปลงเป็นหัวฉีดนะครับถ้าจะให้ง่ายนะครับก็พยายามเอากล่องเดิมที่ยังไม่ได้จูนใส่ไปก่อนหรือว่าไม่ก็กล่องเดิมเลย เอส สี่ นะครับใส่ไปก่อนส่วนฝั่งนี้นะครับถามว่าแปลงอะไรบ้างก็มาดูครับตรงนี้ก็ฝั่งจานไฟก็ใช้เป็นชุดประวาน เอ็ม เอ็ก หมดเลยนะครับทั้งฝาครอบจานแล้วก็ตัวสตาร์ททุกอย่างข้างในนี้นะครับผมเป็นของประวานหมดเลยเพราะว่ามันเป็น เอส สี่ นั่นแหละแค่นั้นไม่ได้มีอะไรนะครับก็สำหรับใครที่เป็น
อ่า
เอส สาม อยากจะแปลง เอส สี่ ก็ทำได้เราต้นทุนน้อยเราไม่ได้มีทุนที่จะไปซื้อขนาดนี้นะครับด้วยเม็ดเงินน้อยๆเราก็สามารถถอดถอดไอ้ตัวเนี้ยไปทำได้แต่นี้เป็นของคาบูนะครับถอดนี้ไปเซาะได้พี่ก็เซาะได้ที่บ้านพี่ก็ทำได้แต่ว่าพี่ไม่ทำนะพี่ก็จะทำให้มันครบชุดเป็นของมันเลย
อืม สมบูรณ์ดีว่ะ
ซึ่งมันก็ได้ของใหม่กว่าด้วย
อืมสมบูรณ์ด้วยอืม
อ่าใช่สมบูรณ์ด้วยประมาณนี้เพราะว่า บางทีเราเซาะริมไม่ตรงอย่างเงี้ยพอเม็ดมันหมุนผ่าน puncher ใช่ปะการจุดระเบิดมันเพี้ยนนิดเดียวเนี่ยหนึ่งองศาสององศาก็มีผลเยอะนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็รถน้องอันตอนนี้ <coughs> เสร็จแล้วกับระบบหัวฉีดแล้วก็คันนี้เอาทีเดียวเลยพูดให้ครบคันนี้นะครับบักเถิกคันนี้ตอนนี้นะครับผมเป็นเครื่องสเต็ปห้าเจ็ดนี่ลูกห้าเจ็ดของพี่พี่จะให้ดูนี่คือลูกห้าเจ็ด
อ่ะ
อ้าวที่อะไรหล่นนี่ห้าเจ็ดเป็นลูก
ไหน นี่
แอล เอส เค เหมือนกันนะประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพร้อมประกอบแล้วพร้อมเจอกับทุกคนทุกสำนักทุกค่ายทั้งที่ชีวิตกูจะไม่แข่งกับใครหรอก
แกงใคร
ใครใคร
กูจะแข่งกับมึงสองคนแล้วก็
เย็ด
ไอ้สองตัวนี้
เย็ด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 
ผมบอกเลยนะครับว่าผมจะประกาศวันนี้เลยว่า
ว่า
วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
ครับ
ใครอยากเจอผมนะครับผม
ครับ
เจอกันได้ที่สระบุรี
ที่
เย็ดเด้กลับบ้านเกิดว่ะ
เย็ด ไปทำอะไรอ่ะ
ฮะ
กลับบ้านเกิด
ไปทำอะไรอ่ะ
ขี่รถผ่านเฉยๆ
อ๋อ
ถ้าใครอยากเจอก็ไปแวะเจอเอาแล้วกัน
อ๋อ
นะประมาณนั้นก็จริงๆแล้วผมจะมีการจัดทริปขับรถเล่นกันก็ทุกคนก็คงจะสวมหมวกกันน็อกกันทุกคนนะครับ <coughs> แล้วก็ขับรถท่อเสียงไม่ดังกระจกติดครบรถตลอครอบโซ่ครบทุกอย่างเป็นรถเดิมท่อเสียงไม่ดังเป็นไปได้ไหมวะไอ้เฟิร์ส
ไม่ดังมาก เลย อ่า
เด็กอยู่อีกด้านหนึ่ง
ใช่เหรอ <laughs> ไม่จริงนะครับก็ผมพอดีผมไก่เฟิร์สจะจัดทริปกันไปนะครับก็หลายๆคนบอกว่าพี่เฟิร์สเซอร์เวย์มาโผล่นี่บ่อยจังคือกูเหมาตัวมันมานะครับ
อยู่นู้นอยู่ในกล่องในกล่อง
อ่า
ค่าตัวคนละสองแสนห้าแล้วก็รถคันนี้นะครับคือรถแบบเด็กข้างไข่พี่เอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าน้องสายหมอกอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนแดกหรอก
เออปากโคตรดีคันนี้เป็นส
อ่ะ
เย็ด
เต็ปอะไรบอกเข้าไป
ห้าเจ็ดแช็คเดิม
ห้าเจ็ดล่างเดิม
เออล่างเดิม
เออถ้าเขาพูดว่าห้าเจ็ดชักเดิมเนี่ยโอ้โห
อะไร
มันทำได้เยอะเลยนะห้าเจ็ดชักเดิมเนี่ยเอาใช่ไงชักขนาดเดิมแต่ว่าข้อเบี่ยงเนี่ยจัดเต็มไง
เอาเหรอผมก็ การก็ไม่เปลี่ยน ข้อเหวี่ยงก็ไม่เหมือนใครทัวร์มา
อันนี้คือล่างเดิมคือเดิมหมดเลยได้เฟิร์สล่างเดิมเปล่า
เดินเป็นคนขับ เดินเป็นคนขับ
ใช่เหรอเอ๊ะคนขับคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกเขาว่า
เย็ดนี่ อันยัง
นี่ก็คันนี้ก็เดี๋ยวไม่ได้มีอะไรครับเดี๋ยวใส่ชุดไฟเห็นไหมเนี่ยเขากำลังแปลงขึ้นมาดูคันนี้แต่ก่อนเป็นคาบูนี่กำลังเอาชุดไฟแปลงขึ้นแล้วก็ใส่ระบบน้ำมันปั๊มติ๊กเห็นปะเนี่ยกำลังเอาชุดไฟแปลงขึ้น
ใช่แปลงหมดเลย
เบิกใหม่หมด
ก็ให้ไอ้หน่อยไก่เฟิร์สมาจัดการให้แล้วก็กล่องที่ใช้ก็เป็นกล่อง เอ พี ไอ Tech เหมือนเดิม
อ่า
นะครับเพราะว่าเราเรามีแค่ เอ พี ไอ Tech นั่นแหละครับ
อ่า
ประมาณนั้นนะ <coughs> นี่เห็นไหมเห็นไหมเสื้อ เอ พี ไอ จูนโดยสจนัมเบอร์วันไม่ได้อาการสมาร์ทด็อกอะไรก็นี่ไงเฮ้ย
อืม
นี่ก็อันนี้ใส่
นี่ชุดหกหกใครไม่รู้อ่ะ
ของผม
เฮ้ยใช่อ่ะ
ใช่ผมขอก่อน
นี่
หืม
มาทางนี้เลยกูฝากถึงเสี่ยยูแปดเลี้ยวหน่อยกับเต้าหู้แปดเลี้ยวอะนะ
ไม่ใหญ่ ทำนี้ก็ได้
อ่า
เสี่ยยูแปดเลี้ยวอะนะกูไม่เคยกลัวหรอกรถแรงๆอ่ะ
มา
กูกลัวเสียไม่ใจขับไฟเฮีย
อย่าแวะ
เออนะแล้วก็ฝากถึงเต้าหู้แปดเลี้ยวด้วยพี่เต้าหู้ อยู่ฝั่งกูนะพี่ไม่ไม่ได้อยู่ฝั่งเสี่ยยูไม่ต้องออกตัวให้เขาแรงเมื่อคืนไลฟ์สดอยู่บอกอะไรนะเฮ้ยเมื่อนั้นนะทำไปทำมาอ้าวเฮียกูอยู่ฝั่งสจนี่หว่าเฮียรั่วเลยนะครับก็ฝากฝากด้วยถ้าเอารถแข่งมาวิ่งแล้วผมไม่ถึงกูบอกเลยว่ากูจัดสองระบบไปวิ่งแน่นอนทำไมอ่ะ
อ่า
ล้างถนนมันไม่มีกติกาก็ใช่แต่เอารถแข่งมาวิ่งมันไม่ใช่นะครับอันนี้เขียวอีนะครับคันที่จะไปวิ่งก็เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลยเอ็งว่าติดง่ายปะ
อืมอันนี้ สองโอ้โอ้โอ้
แอคได้หรือเปล่า ไปไหน ก็ไม่ได้แอคอาร์ตอะไรรถหกชักห้าที่บ้านพี่สตาร์ทเหมือนเวฟเดิมทุกคัน
เย้
ถามว่าทำไมก็คนมันเก่งอะทำอะครับ
อื
ไดมันเทพอะครับคนดูก็นี่เห็นไหมมันทำมาอยู่ฝากด้วยนะครับเสี่ยหน่อยแห่งเมืองอยุธยาเขามีคนติดตามประมาณถ้าพวกเราอย่างเงี้ยจะมีคนติดตามเป็นแบบเป็นคนๆใช่ไหม
ม
ใช่
อ่า
อันนี้มีคนติดตามเป็นชุดๆตู้
เฮ้ย ชุดอะไรอ่ะ
ก็เป็นรถตู้ด้วย
โอ้โหแล้วตัว
ก็แบบว่าแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรทรงกั๊กทรงทรงกั๊ก
อ๋อพวกเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กดำมานะอืม
ทรงเสื้อกั๊กเอ่อทรงแบบแนวชุดสืบชุดสอดสวนอะไรประมาณนั้นอ่ะเออแบบชุดปราบปรามอ่ะทุกวันนี้ยังหาเขาไม่เจอนะครับเพราะเขามาขกอยู่บ้านผมไม่มีอะไรนะครับก็คนนี้ก็เขาวัน
อ๋อ อ๋อภาคนี้
พักเดียวเองมาเต็มเลย
วันหนึ่ง ไม่ทำอะไรก็วันวันก็ดมกาวนะครับดมเคเคี้ยวหนมเคี้ยวหนมโชว์เด็กอ่ะดูดม้าอย่างเงี้ยเออพูดเล่นนะ
โอ้ เย้ย
พูดเล่น
ตั้งมาตั้งแต่ภาคหนึ่งจนภาคเก้าแล้วมั้ง
ไอ้หน่อย ไอ้ไอ้หน่อยไอ้หน่อยว่าไอ้เหี้ยพี่แม่งเล่นกูมีจุดยืนเลยครับก็บ้านผมปราศจากอบายมุขสิ่งเสพติดไม่มีนะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีปัญญาซื้อนะครับประมาณนะครับว่าจริงๆก็คือมันไม่จะไม่ยุ่งแหละกับสิ่งยาเสพติดอะเพราะว่า ลำพังแค่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกูก็ผิดกฎหมายกันอยู่แล้วอย่าไปหาเรื่องมากก็รถตอนนี้เต็มบ้านมองมองไปก็จะเห็นมีเวฟแซมๆบ้างนะครับผมประมาณนี้ก็ฝากถึงเสี่ยยูด้วยนะแกคนเดียวสู้ผมกับพี่ฮูไม่ได้หรอก ถ้าแกอยากชนะผมอะนะผมบอกแกเลยแกต้องมีตังค์ประมาณสิบล้าน
อ๋อ อ่า
เพื่อที่จะโถมช่างให้ทำให้แรง
อืม
แล้วก็ทำให้แกขี่ได้แต่ถ้าแกคิดว่าแกขี่แล้วแกสู้ไม่ไหวแกกลับไปขี่เรือ อย่าลืม add ไปเล่นเกมกันด้วยนะครับที่ แอท เอส พี จี หก แปด แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวขอไล่ห้าเจ็ดแป๊บเพราะว่าเทศกาลน้ำอ่าเราจะไปทริปอะไรนะ
กินลาบอ่ำตก
อ่ากินลาบทริปแดกลาบอาบน้ำตกประมาณนี้
อย่าลืมพกคิวตาไปด้วยนะ จะได้รู้เลยว่ารถใครแรงกว่ากัน
มึงมีคิวตาหรือเปล่า
อ่ะผมจะซื้อแล้วกับไอเกมเนี่ย
ตอนไหน
เอาอีกไม่นานหรอก ไอ้เหี้ยนี่ก็ส่องฟันอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยที่อยู่ใกล้เหม็นปากไว้สัตว์
เฮ้ย
มึงแปรงฟันบ้างปะเนี่ยไอ้เหี้ยเออไปกันทุกคนสวัสดีครับ